ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น หลังทรัมป์มีท่าทีผ่อนคลายเรื่องภาษี
ถ้าคุณนั้นยังไม่รู้ว่าจะเทรดที่ไหนบัญชีประเภทไหนดี ลอง XM อันตโลสิ บัญชีเทรดสเปรดต่ำจากทางโบรกเกอร์ XM ที่จะทำให้การเทรดของคุณนั้นง่ายมากยิ่งขึ้น เปิดบัญชีง่ายแค่ สาม นาที แถมโปรโมชั่นเยอะ มี Welcome Bonus สำหรับคนที่ไม่มีบัญชีเทรดมาก่อนถึง สามสิบ ดอลลาร์สหรัฐ โดยไม่ต้องฝากเงิน พร้อมกับโบนัสเงินฝาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีค่าธรรมเนียมฝากถอน สิบห้า ปีแห่งการเป็นผู้นำ สิบห้า ล้านนักเทรดทั่วโลกที่ไว้วางใจกับโบรกเกอร์ XM แล้วคุณล่ะ ลองหรือยัง
ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นอีกครั้งนะครับ หลังบรรยากาศการค้าระหว่างสหรัฐและก็จีนเนี่ยเริ่มผ่อนคลายลงชั่วคราว ขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับส่งสัญญาณพร้อมเจรจา และก็ลดท่าทีแข็งกร้าวเกี่ยวกับภาษีนำเข้า
อืม
สินค้าจากจีนโดยระบุว่าสหรัฐเนี่ยต้องการช่วยเหลือจีนไม่ใช่ทำร้ายจีน
อืม อาไปคำพูดแบบนั้นเสียแล้ว
นะครับ ซึ่งถ้อยแถลงดังกล่าวเนี่ยก็ช่วยลดความกังวลของตลาดนะครับ แล้วก็หนุนให้ดัชนีดอลลาร์สหรัฐหรือว่า ดี เอ็กซ์ วาย นั้นดีดตัวกลับขึ้นเหนือระดับ เก้าสิบเก้า อีกครั้งนะครับ อย่างไรก็ตามตลาดยังจับตาสถานการณ์การปิดหน่วยงานรัฐบาลที่ยืดเยื้อมานานกว่า สิบสาม วันแล้ว
อืม
นะครับ ซึ่งทำให้เจ้าที่บางส่วนเนี่ยต้องหยุดปฏิบัติงานชั่วคราว แล้วก็ขณะที่สภายังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงงบประมาณได้นะครับ ส่งผลให้ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจนั้นเพิ่มสูงขึ้นครับ
นะฮะ ซึ่งนักวิเคราะห์เนี่ยก็มองว่าแม้ดอลลาร์นะครับจะได้รับแรงหนุนจากสถานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับแต่ว่าแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับอีกครั้งเนี่ย
อืม
อ่า ประมาณน่าจะประมาณ สอง ครั้งนะครับในปีนี้โดยธนาคารกลางสหรัฐนะครับหรือว่าเฟดนั่นเองนะครับอาจจะจำกัดทิศทางการ
อืม
อ่า ทางขาขึ้นนะครับในระยะยาวได้นะครับ เนื่องจากเฟดนะครับจะต้องเผชิญกับแรงกดดันทางด้านเงินเฟ้อนะครับที่ อ่า ยังสูงกว่าเป้าหมายที่เขานั้นตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับ แล้วก็ตลาดแรงงานนะครับที่เริ่มอ่อนแรงลงด้วยเช่นกันนะครับผม ไปดูกันต่อที่เงินปอนด์นะครับ สำหรับเงินปอนด์เนี่ยก็อ่อนค่าลงเล็กน้อยในวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะ โดยคู่เงินอย่าง จี ยู นะครับมีการซื้อขายอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งจุดสามสามสอง นะครับลดลงกว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะที่ตลาดเนี่ยยังคงระมัดระวังนะครับก่อนการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจนะครับในประเทศนะครับสำคัญของ อ่า สหราชอาณาจักรในสัปดาห์นี้นะครับผม
ขณะที่นักลงทุนนั้นก็ให้ความสนใจกับงบประมาณฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยข้อมูลการจ้างงานแล้วก็ตัวเลข จี ดี พี
อืม
นะครับ โดยคาดว่าภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ยจะยังคงชะลอตัวลงนะครับ ขณะเดียวกันสมาชิกคณะกรรมการนโยบายการเงิน เอ็ม พี ซี ของธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า บี โอ อี นั้น
อืม
เตรียมแถลงการนโยบายในสัปดาห์นี้ โดยตลาดนั้นคาดการณ์ว่า บี โอ อี เนี่ยจะยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับปัจจุบันนะครับเนื่องจากอัตราเงินเฟ้อยังคงอยู่เหนือเป้าหมายมากกว่าเท่าตัวเลยนะครับ
ครับผม อา
แล้วก็อาจจะชะลอการปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งต่อไปในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบหก นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยค่าเงินปอนด์เนี่ยยังคงเคลื่อนไหวในกรอบแคบนะครับท่ามกลางแรงกดดันจากเงินเฟ้อที่ยังคงสูง
ครับผม อา ครับผม
และความไม่แน่นอน ด้านนโยบายการเงินในระยะสั้นของ
อืม
บี โอ อี นั่นเอง
นะครับไปดูกันต่อที่เงินยูโรนะครับสำหรับฝั่งยูโรเองนะครับก็มีการอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับโดยคู่เงินอย่าง
นะครับ อืม
อี ยู เนี่ยก็มีการร่วงสู่ระดับต่ำสุดในรอบกว่า สอง เดือนเลยนะครับแถวๆระดับ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเจ็ด นะครับลดลงกว่า ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
ปัจจัยหลักๆเนี่ยก็มาจากความไม่แน่นอนทางด้านการเมืองในฝรั่งเศสเองนะครับหลังประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงเนี่ยก็แต่งตั้งนายเซบาสเตียนเลโกนูนะครับกลับมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะอืมนะฮะ
หือ <chuckles> อันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบ โอ้โฮ ไม่มีไม่ค่อยแน่นอนเท่าไรนะ
อืม เออนะครับตอนแรกปลดนะฮะบางแล้วก็กลับมาแต่งตั้งอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้แหละก็อ่าน่าจะเป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้คู่เงินอย่างยูโรเนี่ยยังไม่มีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม ครับผม
ก็อ่าจากการแต่งตั้งดังกล่าวนะครับก็สะท้อนถึงความแตกแยกนะครับภายในพรรคการเมืองหลักเมื่อพรรคเลและบริแกงนะครับขับสมาชิกรัฐสภาถึงหกคนเลยนะครับออกจากพรรคนั่นเองนะครับสร้างความกังวลกับอ่ารัฐบาลชุดใหม่นะครับอาจจะประสบปัญหาในการร่างงบประมาณในปี
อืม
สองพันยี่สิบหก ได้นะครับ
อืม ก็เดี๋ยวทำ Government Shutdown เลย
เออนะครับทำเหมือนสหรัฐเฮ้อไม่ได้นะฮะ
เออ ไม่ <chuckles> อ๋อ เหรอ <chuckles> ครับผม ซึ่งความไม่แน่นอนทางการเมืองเนี่ยที่ยังคงอยู่นั้นก็ทำให้นักลงทุนลดการถือครองยูโรนะครับ
อืม
แล้วก็หันไปถือดอลลาร์สหรัฐในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย
ครับผม
ซึ่งส่งผลให้ยูโรเนี่ยมีแนวโน้มอ่อนค่าต่อไปในระยะสั้น
อานะฮะ
นะครับ ส่วนค่าเงินเยนก็มีการอ่อนค่าลงเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าการเมืองในญี่ปุ่นเนี่ยก็มีความไม่แน่นอนอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังพรรคร่วมรัฐบาลพรรค
อา
แอล ดี พี แล้วก็พรรคเคโมโตะแตกหักกัน
อืม อ้าว
นะครับ ซึ่งขณะที่ฝ่ายค้านเนี่ยเริ่มจับมือกันเพื่อต่อต้านการขึ้นเป็นนายกของคุณซานาเอะ ทาคาอิจินะครับซึ่งกลายเป็นผู้นำหญิงคนแรกของประเทศ
อืม นี่ยังไม่ทำงานแบบเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับก็
อืม ใช่
อาจจะโดนต่อต้านได้แล้วนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูจากมุมมองอ่าวัฒนธรรมจากญี่ปุ่นเนี่ย
ครับผม อืม
ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นค่อนข้างเป็นอนุรักษ์นิยมเนาะ
ครับ
ก็มีคุณซานาเอะเนี่ยแหละที่น่าจะเป็นผู้นำหญิงคนแรกเนี่ยแต่ว่าอาจจะมีเสียงวิจารณ์ได้นะครับอ่าก็อาจจะไปต้องอ่าต้องไปรอดูกันว่าเขาจะดำเนินการนโยบายอย่างไรนะครับทางด้านธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า
อืม ครับผม
บีโอ
อืม
เจ เนี่ยก็คาดว่านะครับยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยในเร็วๆนี้นะครับเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยอาจจะต้องรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจก่อนนะครับแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ
อืม
สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตามนะครับผม
ครับผม โดยนักวิเคราะห์เนี่ยมองว่าความไม่แน่นอนทางการเมืองและก็นโยบายการเงินที่ยังผ่อนคลายนั้น
อืม
ก็อาจทำให้เงินเยนเนี่ยยังอ่อนค่าในระยะสั้นต่อไป
ครับผม
นะครับ ส่วนค่าเงินฟรังก์สวิสนะครับก็อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเช่นเดียวกัน
อืม
โดยทรงตัวก็ระดับที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ห้า นะครับ เพิ่มขึ้นราวๆ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ แม้บรรยากาศความเสี่ยงในตลาดเนี่ยจะดีขึ้นนะครับ แต่ความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยของฟรังก์สวิสเนี่ยก็ยังถูก กดดันจากกระแสเงินทุนที่ไหลกลับเข้าหาดอลลาร์สหรัฐที่มีสภาพคล่องสูงกว่า ขณะเดียวกันนะครับนักลงทุนก็จับตาดูข้อมูลดัชนีราคาผู้ผลิตและก็ราคานำเข้า พี พี ไอ เดือนกันยายนของสวิตเซอร์แลนด์
อืม ครับผม
นะครับซึ่งคาดว่าจะฟื้นตัวหลังเศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัวลงต่อเนื่องหลายเดือน
อะฮะซึ่งถ้าหากตัวเลขออกมาดีกว่าที่คาดการณ์เอาไว้นะครับก็อาจจะช่วยลดแรงกดดันต่อธนาคารกลางสวิสหรือว่า
เนาะ ครับ
เอส เอ็น บี ได้นะครับในการผ่อนคลายนโยบายเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ
อืม
โดยรวมแล้วเนี่ย อ่า ค่าเงินฟรังเนี่ยยังอยู่ในช่วงอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะครับ
อืม
ขณะที่ตลาดเนี่ยยังรอดูสัญญาณ อ่า เศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยเพิ่มเติมนะครับผม อ่า ไปดูกันต่อที่เงินออสเตรเลียกันบ้างนะครับ สำหรับเงินออสเตรเลียเนี่ยก็ยังอยู่ในกลุ่มผลงานที่ดีที่สุดนะครับในกลุ่ม
อืม
จี สิบ นะครับหรือว่า จี สิบ นั่นเองนะครับ หลังความเชื่อมั่นทางด้านความเสี่ยงเนี่ยมีการฟื้นตัวกลับมานะครับจากท่าทีที่ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับของประธานาธิบดีนะครับ อ่า ทรัมป์ต่อจีนนั่นเองนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะซึ่งตลาดเนี่ยกำลังจับตาดูการประชุมนะครับของธนาคารกลางออสเตรเลียนะครับหรือว่า อาร์ บี เอ นะฮะในเดือนกันยายนที่จะเผยแพร่ในวันนี้นะครับแล้วก็ข้อมูลตลาดแรงงานด้วยนะครับในปลายสัปดาห์นี้นะครับซึ่งก็จะมีผลต่อการคาดการณ์แล้วก็ทิศทางของเงินดอลลาร์ออสเตรเลียเป็นอย่างมากนะครับ
ครับผมโดยมีนักวิเคราะห์จาก Rabobank นะครับก็คาดกันว่าคู่เงินอย่าง
อืม
เอ ยู เนี่ยอาจจะทรงตัวใกล้ระดับที่ ศูนย์จุดหกห้า
อืม
ในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนข้างหน้านะครับแล้วก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นสู่
ครับผม
ศูนย์จุดหกแปด ภายในปีหน้านะครับหากเศรษฐกิจโลกแล้วก็ภาคการค้าของออสเตรเลียเนี่ยยังคงฟื้นตัวตามที่คาดการไว้
ครับผม
นะครับและนี่คือข้อมูลทั้งหมดเนาะนะครับที่เราได้รวบรวมมาและเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข่าวในตารางกันบ้างว่าวันนี้จะมีอะไรบ้าง
อืม ครับผมสำหรับ อ่า วันอังคารที่ สิบสี่ เนาะ อ่า
ครับผม
นับตั้งแต่มีการ government shutdown ไปเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้เห็นกราฟวิ่งกันสักเท่าไหร่เนาะ
อืม
ซึ่งก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่เนาะเราต้องมาคอยติดตามดูนะครับส่วนวันนี้เนี่ยเออน่าจะมีอะไรตัวสำคัญไหมอ่ะมีคุณพาเวลนะครับซึ่งเวลาประมาณ ห้าทุ่มยี่สิบ
ครับ
นะครับก็จะออกมาให้สื่อสัมภาษณ์ซึ่งอันนี้แหละอ่าผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะรอจับตาดูเขาแล้วก็รอฟังคำตอบนะครับจากคำถามที่คุณผู้ชมอ่าที่คนเข้าไปร่วมงานเนี่ยถามคำถามเขามากกว่าเนาะว่าเขาจะมีมุมมองต่อนโยบายการเงินหรือเอ่อเศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ยอย่างไรนะครับ
ครับผมก็ช่วงเวลาต่อมาก็จะมีคุณไบเล่
อืมนะฮะ
นะครับ ก็ของอังกฤษเนาะก็จะมีออกมาให้สื่อสัมภาษณ์เช่นเดียวกัน
ใช่นะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามดูเพราะว่าสองคนนี้เนี่ยอ่าเศรษฐกิจภายในประเทศอังกฤษเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะก็ต้องมารอติดตามดูว่าเขาจะมี
อืม
react อย่างไรนะครับ
ครับผมส่วนในวันเนี่ยก็
อืม
ไม่อ่า
ในระหว่างวันเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากขนาดนั้นนะฮะ
อืมก็อาจจะใช้ไฟส้มได้
ใช่นะครับ
นะครับสำหรับช่วงช่วงนี้เนาะ
อ่าก็มีตัว
อา
บี โอ อี นะครับหรือว่าเงินปอนด์เนี่ยอาจจะพอดูได้อย่างเช่น Average Hourly Earning นะครับก็เป็นดัชนีรายได้นะครับอ่าสามเดือนนะ
ครับผม
อ่าแล้วก็การขอสวัสดิการการว่างงานนะครับสำหรับตัวประเทศอังกฤษนะก็น่าจะมีการปรับตัวลดลงนะตามที่คาดการณ์เอาไว้นะครับผม
ครับ อืม ครับผมก็หลักๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็จะไปเน้นที่ช่วงประมาณห้าทุ่ม
อืมนะฮะ ใช่แล้วก็เที่ยงคืนนะครับ
ถึงเที่ยงคืน นะครับก็ระมัดระวังกันด้วยเนาะสำหรับคู่เงิน
ถูกต้อง อย่างอ่า
อย่าง อียู จี ยู อะไรเงี้ย
อืม อ่า นะครับ
นะครับ
อ่ะ
ทีนี้เราไปดูการวางแผนกันเลยเนาะว่าวันนี้ทำอย่างไรได้บ้าง
ครับผม อืม
สำหรับคู่เงิน อี ยู
ครับผม
นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าโหราคาเนี่ย
ก็ มีการปรับตัวลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็
อืม
downtrend ตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็น Trend หลักของเขาอยู่แล้วกันเนาะ
ครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยคาดว่าเออจะลดลงต่อเนื่องเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมารอโซนด้านบนนี้นะครับที่
ใช่นะครับ
หนึ่งจุดหนึ่งห้าแปดสี่ นะครับ
อืม
ถึง หนึ่งจุดหนึ่งหกศูนย์
ครับผม
นะครับ ประมาณนี้ ก็ sell limit ลงมานะครับ ที พี เนี่ยอยู่ที่ low เดิมก่อนเนาะ
อืม ครับ
หนึ่งจุดหนึ่งห้าสี่
ครับผม
ครับ
นะฮะ โซนที่เราเคยให้ไว้เนี่ยหลาย ๆ ครั้งเนี่ยคือ <tsk> มันเป็นไปตามที่แผนที่เราได้วางเอาไว้นะครับ ก็ลงเก็บมา
อืม
ที พี แต่ว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยแรงซื้อมันกลับมาไม่พอนะครับ ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยจะต้องพิจารณาในการแบบ เออ อาจจะต้องเล่นสั้นมากกว่าเดิมนะครับ โซนที่เราให้ไว้เนี่ยก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ซึ่งถ้าหลุดโซนที่เราให้ไว้เนี่ยก็ยังมีแถวๆ หนึ่งจุดหนึ่งหกสอง นะครับ หรือว่าโซนแถวๆ เอส แอล ของเราเนี่ยก็ยังพอพิจารณา sell ลงมาได้เหมือนกันเนาะ
อืม ครับผม ก็ถ้าหลุด หลุดไปนี้ก็ โซนอย่างที่น้องทอมบอก
อืม นะครับ
ก็อาจจะถึง หรือถ้ามีอะไรพลิกแพลงเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นทรัมป์ทวิต
เออนะครับ
หรือว่าอะไรเงี้ยเออ
หรือมีอะไรที่มันปัจจัยภายนอกที่มัน อ่า กระทบต่อค่าเงินเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็ต้องมารอติดตามดูนะกันเนาะ
ครับผม ที พี ก็โลเดิมนะครับที่หนึ่งจุดหนึ่งห้าสี่
อืมนะครับ
นะครับ เอสแอลก็
ใช่นะ
หนึ่งจุดหนึ่งหกสาม
ครับผม
นะครับ
นะฮะ อ่ะ
ไปตอนที่ จี ยู บ้าง
กับ จี ยู ก็ตอนนี้ยัง <tsk> ไม่ลงมานะ เออ เขาไปพักตัวอยู่แถวๆ หนึ่งจุดสามสามสี่ นะครับ อ่ะ ประมาณช่วงบริเวณนี้แหละ แต่ว่ายังไม่มีแรงซื้อแล้วก็ไม่มีแรงขายเข้ามามากเป็นพิเศษเนาะ
อืม ต้องมา
เหลือแค่รอลุ้นเนี่ยแหละว่าเขาจะเลือกทางใดทางหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้เขาเป็นการพักตัวมาตั้งแต่เมื่อวานละ ยัง ยังไม่เคลื่อนไหวเนาะ
ถ้าสวยๆเลยเนี่ยโซนนี้นะครับที่
อืม ใช่
หนึ่งจุดสามสามหก
ครับผม
ถึง หนึ่งจุดสามสามแปด
อา
นะครับ ประมาณนี้ ถ้าราคามีการปรับตัวขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะ
ใช่นะครับ
sell limit นะครับแล้วก็
อืมนะฮะ
ที พี เนี่ย ที พี แรกนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสามหนึ่งหกสี่
อืม
ที พี ที่สองก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสามสองหก
ครับผม
ประมาณนี้เนาะ
นะฮะ ช่วงนี้นี่บางทีเราก็ อืม คาดเดาลำบากเหมือนกันนะฮะ ตั้งโซนแต่ละทีเนี่ยบางทีมันมาไม่ถึงเหมือนกันก็มีนะครับ
อืม ใช่ครับ เอส แอล ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามสี่หนึ่ง
อืม นะครับ
หนึ่งจุดสามสี่หนึ่ง ประมาณนี้
อ่ะประมาณนี้
หนึ่งจุดสามสี่หนึ่งแปด
ครับผม นะฮะ อ่ะ
ยู เจ
ดูกันต่อที่ ยู เจ นะครับ ยู เจ เอ่อ
โห
อันนี้ค่อนข้างผันผวนนะ คือแต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังยืนราคาได้นะครับ
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบสอง
ใช่
เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะไปต่อได้นะครับ
สำหรับคู่เงิน ยู เจ เนี่ยจะเห็นได้ว่า เออ เขาก็เหมือนจะมีการ ทำไฮต่ำลงนะ
ใช่นะครับ
แต่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย เงินดอลลาร์เนี่ยก็ยังได้เปรียบ
ถูกต้อง
อยู่
นะครับ
นะครับ
ถ้าเทียบกับเงินเยนนะ ปัจจุบันนะครับ
อืม ก็ถ้ามาโซนนี้นะครับ ก็พิจารณาได้
อาใช่
เนาะ สำหรับ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดศูนย์ห้า นะครับถึง
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง
ครับผม
นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ควรหลุด ไม่ ไม่ควรหลุดโลนี้นะครับ
ใช่ คือถ้าจะหวังให้เขา อ่า ปรับตัวสูงขึ้นเนี่ย
อ่า
ก็ไม่ ไม่ควรหลุดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ อ่า ประมาณนี้ ซึ่ง อ่า เขามีการแทงลงมาข้างล่างนิดหนึ่งก็เสียวๆมาบ้าง สำหรับ ที พี เนี่ยก็เก็บ ที พี กัน ไฮเดิมกันก่อนแล้วกัน
อืม
นะครับ
ที พี สองก็ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม
ใช่นะฮะ
ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ไปเลย
อืม นะครับ
นะครับ ไปตอนที่ U
ยู แคด นะ ครับยู
U แครด U แครด
แคด เอ่อ อันนี้น่าเสียดายคือเขาปรับตัวลงมาแรงไปนิดนึงนะครับ
อืม
ร่วงลงมายับเลยนะครับ แต่ว่า
อืม
เอ่อ ก็ยังยืนราคาได้อยู่เนาะ
ครับ
อ่า แถวๆครึ่ง ครึ่งแท่งบุรุษเก่านะครับ
เราให้ราคาเนี่ย
ปรับตัวลงมาเนาะ
ปรับตัวลงมาก่อน
อ่านะครับ
นะครับแล้วค่อยเข้าเนาะ
ใช่
จะได้ปลอดภัยนะครับแต่ราคาเนี่ยต้อง
อืม
ต้อง ต้องบอกว่าอาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปเลยนะครับแต่ถ้า
ใช่ ก็มีสิทธิ์เหมือนกัน
แต่ถ้ากลับตัวลงมา ปรับตัวลงมาก่อนเนี่ยแล้ว แล้วแล้วมาเข้าโซนเนี่ย
อืม
เข้าโซนเราเนี่ยก็
เป็นโซนปลอดภัยแล้วกันนะกันอ่าในช่วง
จะดีมากเลย นะครับ ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ศูนย์สองนะครับถึง
ครับ
หนึ่งจุดสี่ศูนย์หนึ่งสี่
อ่ะนะฮะ
ประมาณนี้นะครับ ที พี เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์สี่
ครับผม
นะครับ
ซึ่ง อ่า คิดว่า ที พี เนี่ยอาจจะเก็บได้ไกลกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราต้องไปรอดูว่า
อืม
เอ่อ โซนที่เขาน่าจะไปถึงเนี่ยอยู่แถวๆไหนนะครับ
ครับผม สี่จุดสี่หนึ่ง
อืม
อ่า
แต่มีสิทธิ์ มีสิทธิ์นะครับ
กลมๆเนาะ
กลมๆกลม
สี่จุดสี่หนึ่ง ประมาณนี้
ๆอืมนะครับ
นะครับสำหรับ ยู แคด
ครับผม ไปดูกันต่อที่ยูฟรังนะครับ ยูฟรังเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ ยู แคด เนาะ คือ อ่า ปรับตัวลงมาแรงนะครับ
อืม
อ่า แต่ว่าแนวรับข้างล่างเนี่ย ศูนย์จุดแปดศูนย์หนึ่ง เนี่ยก็ยังรับไหวอยู่เนาะ
อันนี้ก็ เห็นได้ว่าราคาเนี่ยเหมือนจะวิ่งอยู่ในกรอบนะครับระหว่างศูนย์จุดแปดศูนย์เจ็ดถึงศูนย์จุดแปดศูนย์ศูนย์
อืมนะครับ ครับ อืมใช่
ประมาณนี้
นะครับ
นะครับ แต่ ตอนเนี้ย ต้องบอกว่าเออฟรังสวิสเนี่ยก็ ถึงจะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างที่เราได้บอกไปนะครับแต่ดอลลาร์เนี่ย
อืมนะครับเขามาแรงนะ
ใช่เข้ามาแรงนะครับ
ในช่วงนี้
ก็ต้องให้เขาจริง
อืม นะครับ
ๆ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อืม นะครับ
นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามารอโซนนี้ละกันที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์สาม นะครับ ถึง ศูนย์จุดแปด ศูนย์สอง
ครับผม
นะครับ
นะฮะ
แต่ถ้าโซนนี้เราไม่อยู่ก็ให้มา
โซนข้างล่าง
รอเข้าโซนด้านล่างเลย
ใช่นะครับ
นะครับที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดแปดศูนย์ศูนย์ประมาณนี้
อืมใช่ นะครับ
สองแผนแล้วกันเนาะ ปึ๊บ
เก็บ ที พี ก็ข้างบนแล้วก่อนนะครับ ส่วน อ่า โซนข้างล่างเนี่ยก็เก็บตรง ที พี แรกก็คือ ศูนย์จุดแปดศูนย์ห้า ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ถ้ามีแรงซื้อกลับมามากๆเนี่ย
อืม
ที พี ที่สองก็คือ ไฮเดิมก่อนนะครับ
ครับผม ส่วน เอ ยู
อ่ะ เอ ยู นะครับ ปรับตัวลดลงมา
โห
แรงมากนะฮะ
ใช่
อ่า เหมือนจะเกี่ยวหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจนะฮะ
ครับ อันนี้ตั้งแต่ไหนเนี่ย
นี่น่าจะตั้งนานแล้ว
โอ้โห นี้เบรก เบรกลงมา เข้าโซนนะครับ แล้วก็ลงต่อเนื่องเลย
ใช่นะครับ
นะครับ ตอนนี้ สำหรับ เอ ยู เนี่ย โห ค่อนข้าง ค่อนข้าง ผันผวน
จะใช่นะครับ เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันนะครับ ถ้าราคาเนี่ยมีการปรับตัวลดมาแรงๆเนี่ย ศูนย์จุดหกสี่เจ็ด นะครับ จนถึง ศูนย์จุดหกสี่หก เนี่ย
อืม
รับไว้ไหวหรือเปล่านะครับ
ครับผม ถ้ารับไหวเนี่ย อาจจะพิจารณา buy limit สั้นๆ
อืม นะครับ
นะครับ แล้วก็ ที พี เนี่ย อยู่ที่ ศูนย์จุดหกสี่เก้า นะครับหรือราคาปัจจุบัน
อืม ใช่
เนาะ
นะครับ
ก็สำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจเนี่ย ก็ทับมือไปก่อนได้
ใช่นะครับเพื่อ
สำหรับเราก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันสำหรับเอ
ครับ
ยู เนาะ เพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างผันผวน
อืม
แล้วก็ยัง <tsk> ไม่มีโซนที่ชัดเจนขนาดนั้นนะครับ มัน อ่า มันไปได้ทั้งสองทางเลย คือโอกาสที่จะปรับตัวลดลงมานะครับ ก็มีนะครับ
ก็ไปได้สองทาง สำหรับ
อืม
เอ ยู เนี่ยเราทับมือไปก่อน
ครับผม
เนาะ
นะฮะ อ่ะ เอ็น ยู นะครับ
เอ็น ยู ก็ปรับตัวลงมาต่อเนื่องเลย
ใช่เนาะ
นะครับ
แต่ว่าราคาเนี่ยเหมือนจะไม่ได้กลับขึ้นไปเนาะ อย่างแบบ
อืม ก็เดี๋ยวเข้ามาในโซนแถวๆนี้ก่อนนะครับ ที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด นะครับ ถึง ศูนย์จุดห้าหก นะครับ ถ้าเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวเรามาค่อยมาหาแนวทางอีกทีหนึ่งสำหรับ
อืม
เอ็น ยู แล้วก็ เอ ยู เนี่ย เราทับมือก่อน
ขอทำมือก่อนนะครับ
เนาะ
อ่ะ สำหรับ
นะครับ
วันนี้นะครับ แล้วก็แผนด้วยนะครับ
อืม
แล้วหลายคู่เนี่ย เอ่อ บางทีเนี่ยต้องเข้าใจ บางทีเราไว้ให้ไว้สองแผนเนี่ย
ครับผม
มันเผื่อไว้จริงๆนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันมีโอกาสที่จะปรับตัวลบไปเลยก็มีเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
โอกาสที่จะกลับขึ้นมามัน มันก็มีเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นก็ อ่า ลอง เอ็ม เอ็ม กันดูให้ดีแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่จะ อ่า เข้าไว้สองแผนเนาะ อ่า สำหรับวันนี้นะ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
ในวันพรุ่งนี้นะครับ ข่าวจะมีอะไรนะครับ หรือว่าแผนการเทรดจะเป็นอย่างไรก็ติดตามเราได้ใหม่นะ สำหรับคลิปนาย Forex นะครับ เราสองคนต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด